สวัสดีค่ะ คุณยายนวล
เออมากินข้าว
เอิ้นคุณยายนวลมากินข้าวค่ะ
จ้า
โอ้ คนดังพี่น้อง
คนดังของแท้ครับนี่
ของแท้แน่นอน
ทางไฟ
เป็นตาติดบ่ล่ะลูก
แต่แต่เรามันหลงอยู่
มันล่มอยู่มันล่ม
คนดังของแท้แนวนี้
นั่นล่ะคำมาเอาเอาคำมันติดแล้วมันลุกติดแต่สิเอาน้ำมาหมอดไว้พุ่นละห้างไข่มันล่มซื้อดอกหามองบัง เอาแนวมาบัง นั่นเอาห้างไข่อันห้องบังอันเออ
เออนั่นละ
นั่นแล้ว
ว่าไง
บังไว้
เขาเขาทุกทุกแล้ว
เพิ่นได้ปั้นข้าวจีมาพี่น้องเพิ่นสิอุ่นปั้นข้าวจี
เก็บอะไร เก็บอะไรมันขึ้นเก็บแอลแห้
โอ้ยไปเฮ็ดอีหยังน้อ
ลุกแล้วลุกแล้ว
เฮ็ดพิธา
เฮ็ดพิษทาครับเมื่อผมมาอยู่
โอ้ย
กดแอล
หาแนวมาอ้อย
เอาใส่อีก นี่ละสีกันเก้าละใส่อีก
เดี๋ยวหายังบ่โอ้ตาย
เพิ่นได้ข้าวจีมาเพิ่นสิพากันจี้ข้าวจีกินค่ะ คนดัง หันเข้ามาทางในครัวคือเก่า
ยังบอกแม่กล้องมาแล้วกล้องมา
<laughs> แม่นกอยู่
ไม่หยุดแล้วหยุดแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่นก
สวัสดีค่ะ
แม่นกค่ะ
เป็นป่าจ้ะ เป็นปลาไม่ใส่ปลาร้า
ปน ปนป่าแม่เตี้ยปนป่าบ่ใส่ปลาร้าให้เพิ่น
ใส่เกลือแต่พ่อก็เค็ม
เอา โอ้ย
ความไข่อ่อนดีแล้วจัง
แต่ก็แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่
พ่อพ่อแห้งหลายจ้าอยากอายเกลือหลายนะ
แม่ม่านมาแม่แม่ม่านกินน่ะ
เกียร์แห้งหลายเฮาก็ซื้อมามื้อวานนี่เด้อแม่เตี้ย เบิ่งลูกสาวแม่เนเตี้ยค่ะ ลูกสาวแม่เตี้ย ลิลลี่ ลิลลี่เพิ่นล่ะ เฮ็ดแพ้แว่อยู่
บูลลี่บูลลี่
ไอหิว
บูซุนไปใส่
ไอหิวไปใส่บุมื้อนี้ไอหิวบ่เห็นมาสงสัยสิอยู่ข้างล่าง
เชื่อ
ถึงมาหลายรอบแล้วเด้อ
ฮะ
เชื่อ
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ๊ยไอหิวไปใส่เอาซั่น
เยอะ
พุ่นน่ะค่ะ เหี่ยวโอ๊ย มาแล้วเหี่ยว
มาแม่ไม่กินเรา
เพิ่นย่านน้องเด้เพิ่นย่านน้องเนาะล่ะเนาะเออเลย
กุ้งกดกุ้ง เป็นป่าเลยคือก็เป็นป่า
น้องหลาย่านน้องบ่ พุ่นนายเตก็นอนอยู่พุ่นค่ะ
เพลงเดี๋ยวนักเรียน
เตกับหิว
เสียดายเขาจี้อุ่นเขาจี้จี้
นอนเฝ้าครัวประจำ อ่ะ
เงี้ยนวดเอาออกฮะ
ไอเต้
ไอ้ไฟ
ไอเต้
อันนี้สะอาด
เอาเฮียบอก
อะไรไอเต้
มาเด้อมากินข้าวเด้อ หาเอาเด้อ
เต้กับหิวกับมานอนเฝ้าค่ะ ไปหาอ้ายเถอะแม่
ว่ามันจะเรื่องว่า
ฮะ
เขามีเห็นแล้วของ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเข้าครัวเนาะค่ะ กินข้าวกัน จะมีได้ป่นเนาะค่ะ ได้ป่นกับส้มผักสู่คุณยายนวลกินเนาะค่ะ
เนาะเป็นจะตักบ่ค่ะ ฮะ
เอลินลี
บอกเป็นหนูว่า ผู้สาวก็เลยมาโอ้ย นั่งแต่หน้า นั่งนั่งรอเพื่อนนั่งสูสองคนมันสูกัน
พอนะ
เคยรถไปแต่เมียให้
พอนะ ไอหิว หิวหิวหิว พุ่นล่ะผู้สาวเพิ่น
มาเด้อกินข้าวได้แม่ต้อย
<laughs> แป๊บหนึ่งค่ะพุ่นล่ะผู้สาวเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นมาหาผู้สาวเพิ่นเด้ล่ะเด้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 
ก้อนที่ล่ะ
ไอหิวเพิ่นมาหาผู้สาว
ผู้สาวก็บ่อยากเว้าน้ำดีเด้ เขามาใกล้แน่
ผู้สาว แย่ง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 รวดบ่
อืม
น้องตัวแม่ตัวแม่ลูกตัวแม่มันบอก
แย่งแย่งรวดบ่
ผู้ด้วยเหมือนว่า
อะนะ
มาบอก
เฮ้ยล่ะ <laughs> เหี่ยวอ้อนบักเหี่ยวมันย่าน <laughs> บักเหี่ยวย่านน้อง น้อง น้องตัวใหญ่หลายมันย่าน น้องเพิ่นก็จะแม่นตัวใหญ่ เหี่ยวย่านน้องซะบ่เหี่ยว เพิ่นน่ะเหี่ยวเต้
ลงระบบวิดีโอน่ะ
เต้เอ้ย
ปิดคลิปอยู่ครับ
ซื้ออันอันซุมีซื้อหยังเนาะนี่
เป็นภาพบรรยากาศกินข้าวกินข้าวเนาะค่ะ
ตัวนั่นล่ะ
กินข้าวกับป่นปล
ยาย
รสดี
หนูว่างแนวกินไว้แค่
า
หมาตัวอื่นมา
มาแม่รสดีมาเด้อมาเด้อเออ
เรียน มันไล่หา
ป่นปลาค่ะกับส้มผัก
ยามไหนสิได้กินน่ะสิเมื่อกี้เขาอยู่ห่ำ
แล้วก็คั่วกลิ้ง
เขาจีแหละคนนี้
ต้มไข่เนาะค่ะ
แซ่บค่ะมาเด้อ
ไปรถจะไม่แข็ง
เมนูป่นปลา
คือของเรา
ต้นป่ามันจะประเดก
ชีวิตขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว
ปลาแดกแพงกว่าเกลือ
ให้มันได้จักครบนาทีก่อน กินข้าวไปนี่ละเฮา
จ้า
เพราะว่าจะไปงานศพ
บ่แม่นนูดเข้าไป
ไอ้นู่นค่ะ
รถอะไร
ยาย
มีทรงสการเขาบ่
บ้านนี้บ่
เขาบ่เซินคนหลายเด้อเนาะ
จ้า
เฮ้ยย่าน
ยายนุช
แม่ของแม่แหม่
บ้าน บ้านอายุนี่บ่
บ่แล้วอยู่อยู่บ้านมันป่าพุ่น
บ่ไปเอาไปไกลอยู่
อยู่เรื่องค่ะ เอาเจ้าคือได้พักอันนี้มาแต่ไส
เอาอยู่ในถังอันนี้ยาย
คือสดดีแท้บ่
กินแม่
ง้อง้อง้อแบบ
มิแต่ซื้อมาถึงมิแต่เงี้ยเงี้ยเด้ ซื้อบ่ซื้อบ่ได้ว่าพัง
นึกว่ามันผักอันเก็บมาใหม่ๆนะ
บ่แล้ว มันยังเขียวอยู่
ว่ามันไปเอาน้ำแม่ยายกุ่น
หยังปุรีเอานมเป็นหยังก็เป็นแผล
อืม
นมเป็นแผล
น้อยยายเพิ่นกินแก๊สเสีย
ลูกชายข่อยก็มาอยู่นำข้างค่ะ
อัน มันเป็นสีนะอุ้ย
บ่เป็นหยังค่ะ
เป็นพนังน้ำเลยได้อค่ะแม่
เพราะว่าเราบ่ถือสา ลูกชายเรา
พี่พี่ลูกสาวคอยพี่
คันสิว่ากินข้าวกับหมาอย่าด่ามาเด้อค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้รังเกียจหมาเนาะค่ะ
โอ้ยสะอาดอยู่เด้อค่ะ บ่เป็นขี้เด้อค่ะแม่
อาบน้ำให้ซุมื้อ ลูกชายข่อยแฮ่งมาเฝ้าข่อยซุมื้อพู้นน่ะ
หมดแตะวันเดียวมือ
โอ๊ย เจ้าก็สำบายคักเนาะ เอาคางมากายขาข่อย
อย่าอย่าเกินไปแม่กินข้าวอยู่
<laughs> ไป
เขาหูว่าฮักไม่หรอก
ไป ปวนไปแล้ว เว้านำดีข้างหลายเอาข้างมาไกลกันขาเฮา
อยากกินอะไร มื้อเช้านี้ก็กินขนมน้ำนั่งควัก
อย่าของหวาน
ว่ามันกินข้าวก็นั่งควัก
อย่าให้ของอย่าให้ของหวานเด้อมาเอาอยู่สั่น
ควักเขา
ไอ้เหลี่ยม
อืมบ่กินดอก
ว่าอ้ายกินขนมมาตั้งก็ควักควักหยังบาดมันละบ่ทันอ้ายว่า
อืม บ่กัดกันเจ้าเนาะอืมกัด ว่าเจ้านั่นมันบ่สิอืม
ซุปผักก็เป็นแต่แซ่บแซ่บของบ่ได้กินเนาะ
ให้อีกิน
มันผสมง่ายมันฝนว่ามัน
เอ้าบ่หมาน
หนาว
เย็นมันเย็น
เตียน ขาวบ่หมานบ่ เอ้า พ่อใหญ่เอาไปกินหมดแล้ว
อัน ขาวก็รสดี
อืมไอ้รถอืม
อืมผู้หนึ่งซื้อรสดีผู้หนึ่งซื้อขาว
อืมมันก็ภาษา
ไปบ่วงหนูบ่
อืม ทองคำหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารลูกชายข่อยแล้วเนาะค่ะ อาหารลูกชายทั้งสองข่อยไปเตะไปกินลูกไปพูดพูดไปกินพูดเพ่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 เออ ได้เวลาให้อาหารลูกชายแล้วค่ะ ยำค้อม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  <laughs> คุณชายหิวกับคุณชายเตะ คุณชายเตะนี่ โอ้ยอ้วนคักตูตะคัก ก็นะ ยำเป็นตาแซ่บคัก ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ว่า ให้อาหารลูกชายแล้วเนาะค่ะ ส่วนคุณชายสมคิดกะ อยู่พุ่นละค่ะอยู่หม้องเก่าก็เอาไปให้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าสมคิดเพิ่นจะ ชอบกินอาหารแบบว่า กิน อาหารก้อยใส่ข้าวนำเนาะค่ะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะเอาหัวอาหารแบบ น้องหิวน้องเต้นี่ไปให้เพิ่นกินนำเนาะค่ะ สมคิดเพิ่นเป็นหมาบ้านเพิ่นกินบ่ยาก ส่วนมากเพิ่นจะกินข้าวแล้วก็ก้อยใส่กับแนวกินไป ตั้งไว้ให้กะละมังหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะค่ะ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้แม่ไปไปกิน อ้วนเต้อ้วนคักอ้วนแน่ค่ะ เอ้ยลุกก็ยากยากเพิ่น จังว่าเพิ่นเพิ่นนั่น เพิ่นบ่ค่อยลุกขึ้นมาเพราะว่าลุกขึ้นมาแล้วนาย น้องหยอกเพิ่น กินเป็นตาแซ่บคักยำคมๆอยู่เสียงยำแหม นี่ล่ะค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ว่า แม่ต้อย เฮ็ดหยังแหน่ไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮ็ดเป็นกิจวัตรประจำวันของแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ล่ะขาดบ่ได้คือ อาหารลูกชายหล้าข้อยเนาะค่ะลูกชาย ลูกชายอ้วนข้อย กินแล้วแล้วบัดเพิ่นก็จักสิไปไสแหน่แล้วไปหานอนอยู่อั่น นำอั่นฟองน้ำนำหยังแหน่แหล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นเพิ่นก็บ่ อั่น หนหวยปานใด นายเต้เพิ่นชอบ อากาศเย็น นายหิว ชอบอากาศเย็นเย็น <laughs> กินล่ะกิน กินให้มันหมด นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ยหนาว <laughs> กำลังกินข้าวลมเย็นพี่น้อง อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเป็นไดแน่น้อหนาวบ่น้อทางกรุงเทพน้อทางบ้านเฮาคือลมคือหนาวคักแท้โอ้ยอย่าเข้ามาลูกไปไปกิน ไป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 กิน เอานี่น้ำ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออเธอ กินน้ำย่อยชดๆอยู่ในหิวก็ได้ ไอ้ลูกก็บ่ได้ ลูกก็ย่างนำพุ่นน่ะอ้วนเต้เพิ่น เฮ็ดอุ่มซุ่มอุ่มซุ่มไป นี่ นี่ไปพุ่นอย่ามาใกล้แม่ไปไปไปกินให้มันเหี่ยวไปกินมันอิ่มไป บ่ต้องย่างมานำ <laughs> พุ่นไปกินพุ่นอิ่มแล้วบ่ บักหลาอิ่มแล้วบ่โอ้ยเอี้ยโลด <laughs> โอ้โห อะโหลอิ่มแล้วจะบ่อะไรไง เตะสุดหล่อ นั่งลงนั่งลงนั่งลงเตะนั่งลง นั่งลง นั่งลงเออโอ้ เว้าง่ายคักอันสุดหล่อข่อย บอกให้นั่งลงก็นั่ง ค่ะว้า <laughs> อย่าไปเหือใส่เขา อย่าไปเหือใส่เขาบักหลารูปหล่อบักหลาบ่ต้องอันธพาล บักหลาเป็นคนรูปหล่อบักหลาต้องอยู่ดีๆต้องอยู่ดีๆบักหลาอย่าอันธพาลบอกให้นั่งลงก็นั่งลงเลยค่ะ <laughs> เอฟ ซี ลูกชายรูปหล่อข่อย อันน่ะพุ่นน่ะพุ่นนั่งลงท่านั่งของเพิ่น <laughs> ท่านั่งของเพิ่น เอ้อลูกชายรูปหล่อแม่ ลูกชายลูกชายรูปหล่อแม่พุ่นน่ะเอ้ยรูปหล่อคัก รูปหล่อคักรูปหล่อแน่ ชายเต้รูปหล่อเพิ่นน่ะฮะเน่ <laughs> หั่นน่ะเฮ็ดลิ้นเล็บเพเรอยู่บัด หั่นน่ะ อิหยังล่ะบัดหึ เฮ็ดหยัง หึ นั่นนั่นนั่น พู้นส่วนคุณชายหิวยังกินงุมๆๆๆอยู่พอได้อิ่มง่ายอ้าวหาวนอนซะบ่บัด หาวนอนซะบ่ สินอนบ่อะนอนลง นอนลงซั่นนอนลง นอนลงเร็ว มาแล้วเพิ่นนี่มาแล้ว มาแล้วอะดี หิวมึงอย่าหยอกอ้ายอ้ายแฮ่งกินข้าวก็อิ่มเอ้ย เบิ่งเด้ล่ะ มาหยอกเขาโอ้ยพุ่นน่ะพุ่น อืมเอ้ย บักหิว เบิ่ง เอ้ย พุ่นน่ะเตรียมแต่สิทะหยอกหมู่ เตรียมแต่สิทะหยอกหมู่ ใส่เตใส่รูปหล่อ สิพากันไปไส ฮะ คุณชายรูปหล่อ
ว่าว่าสิมาตัดไว้ให้แม่แม่แม่ต้อยว่า
โอ้ตัดอันนั้นบ่
เออจางที่ตัวมาตัดผมบ่ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เตี้ยไปเอาผ้าอยู่แล้วเข้าไป ในบ้านอยู่คราวเดียวแป๊บเดียว
ว่ามันบ่เป็นการ แต่ที่ตาก็
ลูกชายข่อยพี่น้องเอ้ย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้ากับแม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้ใหม่เนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เป็นกำลังแรงใจให้ ลูกชายทั้งสองของแม่ต้อยเนาะค่ะ ชายเต้ชายหิวคนรูปหล่อเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะคลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ